โอเคครับ ก็สวัสดีชาว Dead by Daylight ทุกคนนะฮะวันนี้อยู่กันในเกม Dead by Daylight Mobile วันนี้ผมจะมาเล่นเฟิงมินนะฮะ โอเคครับ ก็คลิปนี้จะเป็นคลิปแรกของช่องผมนะครับ วันนี้ผมก็ใครที่เข้ามาดูฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมครับ ก็ perk ที่ผมเอาไปก็จะเป็น perk ของเฟิงมินนะ perk กระโดดข้ามแล้วก็มี sprint นะ โอเคไปเดี๋ยวเราไปรอดูในเกมครับ โอเคครับ ตอนนี้อยู่ในเกมแล้วนะ มา เจอเพื่อนอยู่ครับเมื่อกี้ หาเครื่องปั่นไฟก่อนนะ มีกระตุกนิดหน่อยนะ โอเคครับ เครื่องปั่นไฟเจอแล้วครับ เครื่องหนึ่ง ฆาตกร อุ้ย โดนตีไว้เกินเพื่อน ตัวอะไรไม่รู้อะยังไม่เห็นนะ ตอนนี้ก็ ปั่นไปครับ ก็รู้สึก Dead by Daylight อ้าว ลินครับเจอลิน ใช่ ล้มไวเกินอย่างนี้ เพื่อนอาจจะเพิ่งเล่นหรือเปล่า แน่นอน โอเคเดี๋ยวเราปั่นเครื่องนี้เสร็จเดี๋ยวไปช่วยเพื่อนกันครับ มาหรือเปล่าเนี่ย อย่ามานะเฮ้ย เพื่อนใจเย็นๆเราเพิ่งเล่น โอเคครับ ปั่นไป ได้เกือบ 60% แล้ว ไปรอแล้วช่วยเพื่อนแล้วครับจังหวะนี้ เพื่อนรอก่อนเพื่อนเรามาช่วยนายแล้ว โอ้โห คนที่สองโดนตีไวมากอะ ยังไม่เสร็จจากเครื่องเลยตอนนี้ งาน หิวไหมเพื่อน ไม่หิวเว้ย โอ้โห ถ้าเล่นในคอมนี่คือ1คน1เครื่องนะฮะ <laughs> แต่ในนี้ไม่แน่ใจ เอาเครื่องนี้เสร็จครับ 2คน1เครื่องไป ฆาตกรเล่นช่ำมาก น่าจะแบบเคยเล่น โอเคครับ ให้ไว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  เพื่อนอย่าเพิ่งล้มนะเพื่อน โอเคครับ เสร็จเครื่องนึงละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาหรือเปล่า มาไหม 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 ขึ้นเนินแล้ว ขึ้นเนินแล้วตอนนี้ กลับไปหาดีกว่า มัน ตอนนี้ที่ผมเล่นคือมันก็มีกระตุกนิดหน่อยนะฮะ เพราะผมเล่นใน iOS นะ มันก็เลยแบบ iOS 7 นะฮะ frame rate ผมอยู่ที่ 30 นะฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนฮิวไหม ไม่ฮิวอ่ะ แล้วแต่ตามใจ ตอนนี้ฆาตกรอยู่ไหนวะเนี่ย อย่างเงียบเลยโอ้โหเอา ใต้ดินปะน่ะ บ้านฟ้าปะใช่ปะ เฮ้ยสวย very good เฟส2แล้วตอนนี้เพื่อน เดวิดฮิวเปล่า เฮ้ยมาวะเฮ้ยไม่โดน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 เฮ้ยตีลมตีลมไม่โดนไม่โดนไม่โดนหมุนหนึ่งทีเฮ้ยไม่โดนไม่โดน ไม่โดนหมุนหนึ่งทีเฮ้ยไม่โดนเฮ้ยทำได้ไงวะ ไปแล้วไปแล้ว หมุนอีกหนึ่งทีเฮ้ย ไม่ได้แดกไม่แดกกูลองบอกเลย อย่าไปไหนแล้ววะโอ้ทุบเครื่องฮะ หมุนไปก่อนหมุนเล่นหนึ่งที เฮ้ยเหมือนเขาเฟดมาฮะเหมือนเขาจะเฟดมาใช่ ไหนวะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย what อะไรวะน่ะ ไม่อยู่แล้ว ไปแล้ว ตรงนี้วนได้ไหมเนี่ย น่าจะได้อยู่มั้ง เฮ้ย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  ยังไงเอายังไงเฮ้ย warp มาฮะโดนแล้วทีหนึ่งแน่นอน โดนแล้วทีหนึ่ง นี่ไงโดนแล้วทีหนึ่งโอ้โห ไม่น่างกไม้ น่าจะล้มแล้วว่ะผมแบบ เพิ่งมาเล่นด้วยนะ เฮ้ย เอ้ยพับไปก่อน save save เฮ้ยล้มผมไม่ทันละโดนล้ม thank you เพื่อน ฮิวให้หน่อย อะไรวะอ๋อเครื่องนี้จะเสร็จแล้วฮะ โอ๊ยแหลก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  เพื่อนฮิวก่อน thank you ตานี้ผมดูจากทรงพระรัตนตรัยแล้วน่าจะไม่รอดนะ <laughs> เจอลิ้นด้วยฮะ ไม่เป็นไรเราจะเล่นให้ถึงให้ดีที่สุดฮะ ไปไปไป เครื่องนี้จะเสร็จแล้วเพื่อน เพื่อนวิ่งไปช่วยแล้วฮะ มาแน่นอน สวยเหลืออีก2เครื่อง เพื่อนไปช่วยยังวะ สวยเพื่อนไปช่วยแล้วฮะ เครื่องในโรงงานปั่นยัง มาหรือเปล่าโอ้เดวิดล้มว่ะ ปั่นไปแล้วฮะเครื่องในโรงงาน โอ้โหแล้วเครื่องแบบอยู่ใกล้มาก เนี่ย2เครื่องอยู่ตรงเนี้ย ข้างหน้าผมแล้วก็ตรงนู้น เอาจริงดิเพื่อน ไม่ได้ฮะ ตรงนี้ไม่มี safe zone ให้เล่นด้วย มาแน่นอน มาหรือเปล่า มาหรือเปล่า โอ้โหแล้วเพื่อนโดนด้วยฮะ หาหลุมแล้วมั้งตาเนี้ย นั่นไง โดน เพื่อนตายแล้วมั้งเนี่ยใช่ปะ เฮ้ย เดี๋ยว ไม่อุ้มเหรอ นั่นไง โอ้โหชัดเจน เฟดมาแล้วด้วย ใช่ เฟดมาตรงไหนวะ ไม่ได้ยินเสียงเลยฮะ โอ้โห โอ้ไม่ เดี๋ยวเฮ้ยหลอกไฟทันไหมเนี่ยทันไหมเนี่ยทันไหมเนี่ยเฮ้ยทันเฮ้ยทันเว้ยทันเว้ย ไปแล้ว ไม้แมทเทพเล่นไปแล้วด้วย เฮ้ย ทันเว้ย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  นี่ได้ใช้แล้วฮะ skill ของน้องเฟิงหมิน มาครับมา โอ้โห <laughs> โดนหลอกไฟ โอ้โหโดนหลอกไฟฮะ <laughs> พยักหน้านะ <laughs> ไม่เอาไม่เอา <laughs> โดนพยักหน้าเลยฮะ เอื้อ ตายแน่นอน ก็ ถือว่าสนุกอยู่นะ ก็ต้องตอนนี้ผมเล่นเซิร์ฟ test อยู่นะฮะ test by โอเค ก็ถือว่ายังจุกได้อยู่ฮะ ก็ คลิปนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะฮะเพิ่งมาแบบว่า มาเปิดช่อง นะครับเพิ่งทำคลิปครั้งแรกนะครับผมก็เพราะว่าทุกคนจะชอบกันนะฮะ โอเคครับคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมด้วยนะครับตอนนี้ก็ผมจะพยายามลงคลิปเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับฝากติดตามด้วยนะ